สวัสดีค่ะ มาพบกับ Rookie P On Sale กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา แนะนำน้องคนนี้นะคะ ซึ่งแบบน่ารักมากๆเลยนะ จะมีทั้งแบบเป็นฟอร์มกอ และเป็นแบบฟอร์มแบบว่าวงรอบนะคะ ให้ดูแบบเป็นฟอร์มกอก่อน คือแน่นมาก กระถางไซส์นี้น่าจะประมาณ 5 นิ้วกว่า 5 นิ้วได้เลยนะ แน่นมากทุกคน สีกำลังดีเลยนะคะ สีกำลังสวยเลยนะ นี่ อันนี้คือแน่นจนแบบเบียดกระถางเบี้ยวอะทุกคนดูดิ อุ้ย แน่นจนแบบเบียดกระถางเบี้ยวแบบแหกออกมาเลยเห็นปะ นี่นะ แน่นๆกันเลย เดี๋ยวลงขายหน้าเพจนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะใส่เบอร์ไว้ให้เรียบร้อย อันนี้ให้ดูแบบเป็นฟอร์มกอแล้ว มาดูแบบเป็นฟอร์มที่แบบเป็นกลมล้อมรอบบ้าง นี่เห็นไหมคะ จะมีตัวใหญ่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัวลูกๆแบบ ล้อมรอบแบบนี้นะ จริงๆอ่ะเพนอยากได้ ทรงเนี้ยมานานแล้วนะ เพิ่งได้มานะเนี่ย เลยแอบเก็บไว้ สองกระถาง นี่เห็นปะ น้องจะล้อมรอบเลยนะทุกคน นี่น้องก็จะล้อมรอบเหมือนกัน แต่นี้จะล้อมรอบแบบเหมือนเป็นสองชั้น เห็นปะ ฟึบเนี่ย มีแบบเป็นพุ่มเป็นแบบครึ่งวงกลมเลยนะคะ กระถางนี้เบอร์ 9นะ นี่ อึ๊บ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นฟอร์มแบบ ล้อมรอบ แล้วก็จะมีตัวใหญ่อยู่ตรงกลางนะ ฟอร์มกอก็คือนี่ อันนี้ที่ว่าแน่นๆนะ มีอันนี้เหมือนกัน เอาไปแยกหน่อได้นะ ถ้าเกิดสมมติใครที่แบบอยากได้แบบเล็กๆหลายๆกระถางอะ สามารถแยกเอาเป็นตัดออกเป็นหน่อหน่อหน่อแยกออกมาได้นะคะ นี่เลย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาที่เพจ Rookie P นะคะ แล้วก็ ดูหน้าเพจได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ลงขายวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ รับเบอร์ไหนก็ CF ใต้รูปได้เลย แต่ถ้าใครไม่รู้ว่า เอ๊ะ ไปเพจไปยังไงนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ ใต้คอมเมนต์ของใน YouTube นะคะ แล้วเดี๋ยวจะส่งลิงก์เพจไปให้นะคะทุกคน ยังไงก็ฝากด้วยนะ กระถางประมาณ 5 นิ้วแล้วทุกคนนะ ราคาเบาๆกันเลย ขอบคุณจ้า
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม